ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ลุงกำลังสั่งอาหารนะครับ
แตงไปบอ
เอาเอาอันนี้พ่อค้าครับ
ตำแหลก โนนตูมนะฮะ
โอ้ พ่อค้าครับ
ว่าผมมอนพ่อค้าผมมาเกะกาบนมือ
อ๋อ
โอ้ยย้อนแสง
ใบยางถึงไหนแล้วทุกไอ้ ไอ้
โอ้ยใบยางมันจวดก็ยังไงเด้ลุง
โอ้ยปานน่ะแซว
โจ้โจ้อย่าบาง
ขับรถซ่าแท้เพิ่นว่า
โอ้โจ้นะ
ครับลุง
ฮะ
ใบยางยังไม่ถึง
หอดใส่เนาะใบยางเนาะเงินประกันราคาข้าวไร่ละเท่านั้น
ข้าว
ข้าวเหนียวทั้งพวกเรามาทั้งหมดกี่คน
เอาเอาเช็คเช็คจำนวนประชากร
ข้าวเหนียวข้าวสวยน่ะ
เอาเอานำมาเร็ว
นั่งนั่งเลยครับเดี๋ยวปลาเผานั่นไปลง ปลาเผาไก่ย่าง
นั่งก่อนแล้วนั่งก่อนแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อนประจำสถาน ประจำสถานีรถก่อนนะครับ จะได้นับ ได้ถูก
ยี่สิบเอ็ดคน ประมาณยี่สิบเอ็ด ไม่ได้แล้วครับเรามา
ลุงพลพามากิน ห่างจากตัวจังหวัดเนี่ยกี่กิโลพี่ที่เป็นวัด
ประมาณห้าหกกิโลนี่แหละ
หกกิโลเนาะไม่ไกลนะ
ขับรถตามกันมาอยู่ดิ
ที่ เจบอกเขาเด้อ
พี่วัดมาหาพี่หาวัดนั่นเลย
เรานั่งสามตัวสี่โต๊ะ
ขนาดนี้ซื้อ
บอก
ก็ได้รถที่สามรถ รถแบบนี้เขาไม่ขับกันแบบนี้นะ
ผม
ก็ยังว่าเลยบางทีเขารถเล็กๆนี่แซงผมไป
เขาถ่ายอยู่ในรถเขา
ครับ สี่จานก่อน
เรามาครั้งที่สอง
อ๋อเคยมาแล้วเหรอครับ
ใบยางมาจากคนใบยาง
ไม่แน่ใจครับผมว่ามาอยู่ตรงไหนนะ
อร่อยอร่อยครับ
แต่มากครับ
ร้านนี้ตำแหลกแอดโนนตูม
เนี่ยน้ำกดไข่ให้ตำรวจพักไว้ไว้ออกซ้ายเลย ตำรวจถามจะว่าไหน
แอด
โอ้หลังรถเป็นรถสองเขาจะมาขอแบบนี้
ไม่ได้นะคะ สวัสดีครับ สาวนาต่างแดนสวัสดี สวัสดียามเช้าจ้ะประดา
คนสุดท้ายเป็นแนมเป็นแนมเดี๋ยวหลัง
ว่าแล้วก็มีเจ้าเจ้าบอกว่า เป็นบรรยากาศแวะร้านส้มตำมื้อเที่ยงก่อนทานกัน คุณสำหรับคลิปนี้
เอาละเชิญรับประทานอาหารว่างกันไปก่อน
ไลค์กดแชร์มานาสตอรี่
นี่ก็เดี๋ยวจะกินข้าวต้มข้าว ก็นั่งเบิ้งเอาว่าเลย
วันนี้เรามา พักทานอาหารกันนะครับที่ร้านตำแหลก ครับแอด โนนตุ่มครับ เจ้าของร้านก็ดีใจนะครับได้มาถ่ายรูป ดีใจที่เอฟที่ดีใจที่ลุงพล ได้เข้ามาอุดหนุนนะครับ ผมกับเข้ามาถ่ายภาพเลยนะครับเจ้าของร้านตะกี้นี้นะครับ
ตามตามสั่งไม่มีนะคะวันนี้ตามสั่งไม่มีตามสั่งไม่มีนะคะวันนี้นี่แหละ ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำนะคะ
นี่ เป็นผักที่ใช้กินกับปลาเผานะครับ จะมีขนมจีนมีโหระพามีผักชีมี สลัดนะครับ ผักขาว
บอกว่าจวดจวดคุณลุงที่ขับรถช้าได้บ่ว่า เจ้าขับรถกินของบ้านะ
ที่ ที่เดียวก็มันอะไรนะคะ
ส้มถั่วดินเก้าบาทครับ ครับ
ครั้งก่อนนะของ ลูก ไปน้ำตาให้เจ้าไอ้เจ้า ไปซื้อ มาแรงหน้ามาไปรับผมนะ เออผมก็ได้ทำมาตานะให้มันไปก่อนก่อน
ไม่เจอเลย
เห็นว่ามาหอดลงบาทก็ว่าให้เจ้าอีก
นะคะ อันนี้ประมาณ ถ้าไม่พอบอก
น่าจะประมาณแปดคนนะครับ
หกใบ
ไว้แปดไว้แปด
ไปเดี๋ยวเขาเดี๋ยวนี้จากเขาเดี๋ยวนะมามา
แหวนเข้ามาเลย
มาลุงแหวนนั่งผมนะ
น่าจะนั่งได้แปดคน
เป้าขวดใหญ่ ลุงแหวนขวดใหญ่มาแล้วนะเปล่า
ยิ่งก้างยิ่งแข็งเลยเนี่ย
เอาไปฝากเจ้านี้หน่อยนะใครเยอะเอง
เดี๋ยวนะ ขอขอขอจูบก่อน
ลุงจิมมาให้กินด้วยก้าง
เอาไปฝากไปกินที่บ้านหนู
จูบปลาด้วยเหรอ
อืม
กินแข่งกับหมดพื้นนะครับ
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว
สั่งไก่แล้วมาเสือไปให้นิกกี้บอก
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยอย่าบอกไป ขนาดไม่ได้ใส่ผงชูรสนะนี่
โอ้ยมันแซ่บอยู่แล้วเนื้อหวานค่ะปลาสด
โอ้ย
มันนี่ของแซ่บเลยเนี่ย
ตรงนั้นแหละอร่อยนะ
ไม่
นี่
นะคะมองไหนมองไหน
ไม่เหลือนะคะ
พุงมัน
อะไรจะอร่อยขนาดนี้นะคะ
ตรงหัวมันอร่อยสุดนะ
เอา
นั่นแหละยอด
เอาเอา
หัวมัน
หัวมันบ่
หัวปลา
มองท้องนะแซ่บนะคะมองท้อง
เอามองท้องมันจะมีลายมองแน่สัน
จุบจุบจุบพูดนั่นแหละ พูดอีกพูดอีก
ทางไหนได้
แรงแรง
จ้างเลย
ไม่ได้จ้างหลุดเข้าคอนะ
ขออนุญาตเหลือก้างไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะ
เอาออกไม่ทันได้ก้าง
กินอะไรกินข้าวสามคำกินห่อได้ห่อเลย
เอาก้างมือให้หมาเราหน่อย
เอาแล้วนะเฮ้ยกลางก็หยิบเอาแล้วเฮ้ยเอาโลดกลางน่ะ
พ่อพื้นเอาหมดเลย
แบบนี้
พ่อนั่นข้าวไข่เป็นกระติบข้าวไข่พ่อ
ฮู้ฮู้ก็ติ๊บเงานะเพราะไทยบ้านนอกนะไทยบ้านนอกนะวันนั้น
ไปอิ่มพี่น้องไป
ยิบเข้าแพ้แค่บ้านนอกของเจ้าบอก
มัน
ออกมา
จิ้มข้าวร้านจิ้มข้าวร้าน
โอ้ของร้าน
จิ้มข้าวร้าน
ติ๊บเข้าร้านบ่เฮ้ยเหนียวเถอะเนาะ
นี่พ่อนี่ค่ะ ดูเลยพ่อ
โอ้นี่ของกินเลย
เอาของกินบ่ อ่านี่นี่
เอาถุงมาใส่ก้างไปให้อัน นั้น
ปิดท้ายรายการด้วย ไก่นี่ครับเบื้องหลังความอร่อยนี่
ครับผมสุดยอดครับสุดยอด
นี่ครับ เจ้าของร้านเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ดีใจไหมครับที่
ดีใจดีใจครับผมดีใจมากดีใจ
นะครับ โอ้สุดยอดเลย เห็นที่เขามาถ่ายภาพเนาะ
จะจะได้มาอีกไหมครับ
ยังไม่รู้ว่าจะได้มาแต่มามาบ่อยอยู่ครับ
ครับผม
ทหารนี่มาบ่อยครับ
มาแล้วครับท่าน
พาคณะมารับประทานที่นี่ครั้งที่เท่าไหร่
ครับผม
ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งแรก
จำได้ไหมพี่จำได้ไหม
ประมาณสักสี่ห้าครั้งได้นะ
โอ้สี่ห้าครั้งแสดงว่าลุงประทับใจในบริการที่นี่
สงสัย
เนาะ อาหารอร่อยนี่มีปลาเผานะครับ ปลาเผาด้วย
ย่างครับย่างเผา
ฝากร้านได้นะครับพี่ฝากร้านได้เลย
ครับที่นี่ร้านตำแหลกแทรกวะดอนะครับ ที่อยู่นะครับตำตำบลเพิงแดดนะครับ เป็นเขตอำเภอเมืองนะครับตรงนี้ครับผม ปลาร้อยสี่สิบบาทครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ
สุกไหม